หัวอกพ่อแม่แทบสลายใบเตยดีเจแมนเผยถ้าติดคุกจริงๆลูกอยู่กับใคร สำหรับคดี ฟอเร็กซ์ ลบ สาม ดี ที่กำลังเป็นที่จับตามองในขณะนี้ใบเตยสุธีวรรณดีเจแมนและงานนี้ทางด้าน ดีเจแมนพัฒนพลใบเตยสุธีวรรณได้เปิดใจในรายการคนดังนั่งเคลียร์ทางช่องแปดกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ จงเลิศเจษฎาวงศ์โดยเรื่องเงิน สิบสาม ล้านจากอภิรักษ์ ซี อี โอ Forex สาม ดี ที่ให้ดีเจแมนเจ้าตัวเคลียร์ว่า อยากอธิบายในสิ่งที่อาจารย์บอกมีเงินเข้ามาจริงๆครับอยากบอกขอย้อนกลับไปในวันแรกที่รู้จัก มาให้พระผมถูกไหมครับผมถ้ามีคนรู้จักจะเป็นนักแสดงที่ชอบสะสมพระเครื่องผมมีมากมายอภิรักษ์ มาเช่าพระผมมีขุนแผนพรายกุมารคือบอกไว้อยู่แล้วในสำนวนสมเด็จวัดระฆังของคุณตาผม ก็เลยมีเงินเข้ามาเราชี้แจงได้เรามีรูปถ่ายเราชี้แจงได้ทั้งหมดนะครับตั้งแต่วันแรกๆเลยนะครับ ส่วนของใบเตยเราได้มีความสัมพันธ์ในความเป็นเพื่อนแฟนจากรูปที่เห็นในสื่อทั้งหมดเรามีการไปกิน ไปเที่ยวทานข้าวไปต่างประเทศเงินของใบเตยมีแค่ เก้าจุดเก้า แสนบาท จากทางเขาในวันนั้นทั้งใบเตยและพี่แมนเราขอ statement จากธนาคารย้อนหลังไปแปดปีนับตั้งแต่ก่อนรู้จักเขาจนถึงปัจจุบันเลย ในส่วนของหนูคือเรื่องของการซื้อขายฝากกระเป๋าแบรนด์เนมเขาได้ฝากซื้อกระเป๋าโดยโอนเงินมาให้เรา และซื้อกระเป๋าไปให้ภรรยาเขาของหนูแค่นั้นเลย ซึ่งมีช่วงหนึ่งในรายการทางด้านอาจารย์ยิ่งศักดิ์ได้ถามว่าถ้าต้องติดคุกครอบครัวจะอยู่กันอย่างไร ต่อให้ไม่มีใบเตยไม่มีแมนครอบครัวมันควรจะอยู่กันครบเตรียมตัวแล้วหรือยัง ทางด้านใบเตยสุธีวรรณได้กล่าวว่าก็มีการเตรียมบ้างค่ะหนูก็ต้องฝากฝังคุณแม่หนูให้ช่วยดูแล และน้องชายให้ช่วยดูด้วยซึ่งทุกคนก็รับปากว่าจะช่วยดูแลให้ดีที่สุดค่ะ